Ladies, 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 ladies and gentlemen.
We've had enough of this nonsense.
Yes, tell this to all the world.
Oh, that's music to my ears.
Let's get started.
สัตว์มึงห้าวอ่ะมึงห้าว มีปัญหาเหรอมึงข้องเหี้ยอะไร
Yo.
เจอเจอสัตว์
Yo, yeah เรื่องศิลปะกูว่ามัน complicated กว่าที่มึงจะมาหยิบมาซื้อเหมือนสินค้าในเซเว่นว่ะกูต้องสิงสถิตใช้ศีลนำสติไว้หนีจากโลกที่สีดำสนิทก่อนจะมา flip with the legend my way stable with Thai the label แล้วก็ never change จะแรปแบบเมดเลยให้เพื่อนฟังและเย็ดเคแรปกูเน้นเทป trap กูเน้นเทอ่ะ flow กูเป็น true SEO ดูโชว์ที่กูเซ็ตดิไอ้เย็ดเค
ยุคของ old school มันไม่มีหมดเขตพวกกูเลยออกมาโวกเวกกันแบบทรงเดชแหกแม่งหมดทุกกฎเหล็กไม่ต้องมีบ่งเบรกสไตล์กูโหดกันเป็นพิเศษจนมึงต้องกดเสพพวกกูแม่งบ่นเก่งคำกูเหลือเก็บไว้ที่บ้านยังมีอีกหกเข่งก็บอกไปแล้วว่าปีนี้นะพวกกูโดดเด่นในใครชอบผมเด็กเดี๋ยวประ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 เดี๋ยวมึงโดนกูโดดเงิน
กูมาเชือดไก่ให้ลิงดูพวกเพื่อนใหม่ได้ยินกูเหมือนพวกเด็กเลือดใหม่ได้ยินครูพอกูจัดจ้านอย่าเอาเครื่องใส่ให้ชิมดูมึงไม่ไกลได้สมัยได้บิงซูเพราะมึงไม่เอื้อมแต่ไม่บินดูอย่าน้องอย่าลองว่าช้อนไม่มีวันแข็งกว่าค้อนอย่าย้อนอย่าพามให้ยากขัดซ้อมอย่าซ่าให้มากปากท้องยังว่างอย่าท้อให้ข้ามอาจลองอาจพลาดได้บ้างที่แพ้อย่างน้องกูอย่าฆ่า
ใจมึงเป็นกลางกลางกูแค่วางคำลงกูไม่ชอบมาเสียแซงแต่บางทีก็ต้องแกล้งทำไปไม่ตามทันคนก่อนจะ flow เติมพลังพลวันให้มึงรอแป๊บแป๊บจะเจตจำนงและทุกวันนี้กูใช้ชีวิตอยู่บนความจริงไม่เคยตามคำคมเว้ย รุ่นใหญ่มึงก็ควรเกรงใจแต่กูไล่มึงไปปรับเกณฑ์ใหม่และตอนนี้กูไม่มีเวลาที่จะไปเล่นตามเกมใครจากตอนอยู่ใต้ก็เป็นแค่เด็กที่แล่งทองแดงตอนนี้มึงลงเท้ากูดิแม่งจอแดง
เยอะอยากเจอของจริง
Yeah, Chocolate flow in the motherfucking house. 做得很用心的，每天都录音，所有的东西就像我的呼吸，设备都很贵的，每天都玩水，从来不约会，没有什么不会。
พวกกูทำมึงหนาวจัดปวดขมับในระหว่างฟังกูทำมึงขาสั่นเกือบจะหักพวกกูอย่างมันเวลาที่รวมกันมาเจอจลัดทำคอมึงโยกซะเกือบจะขาดเรื่องเพลงพวกกูแม่ง underground แต่พวกมึงพากันเปิดกันเกิดตลาด
โยแม่งรู้สึกเหมือนเล่นกับเพื่อนพ้องเพลงที่กูสื่อแม่งอาจจะเดือดแต่ไม่ถึงกับเลือดร้อนจะไม่มีวันใส่รองเท้าที่ไม่มีเชือกร้อยเหมือนกันมันจะไม่มีวันสำเร็จถ้าหากไม่กระเตื้องซ้อมนัดพี่ต้องตรงเวลาเพราะไม่มีเลื่อนน้อง
ไม่มีเลื่อนน้อง
ตายมึงธรรมดาเพราะแม่งมีเกลื่อนท้องท้องตลาดแกงแกงไอ้โยจีกูออกมาพร้อมประกาศกูแรปลงลาที่ทำมึงร้องไอ้สัตว์
อ่า
Rap กูจะ spray มึงกับ AK all day มึงไม่ต้องมา play game นานๆกูจะลงมา play เองเปลืองรามที่กูต้องมา say เนี่ย fuck you พวกกูนั้น run เกมพอพวกมึงอย่ามาทำเป็นอาบน้ำร้อนมาก่อนกูละไอสัตว์ไม่งทำเก่ง Flow นะ 4-4 all you fuckers know Rap the so cold หนาวลงไปใน soul แบบปุสีสุดโทก่อนออกคอนโดมึงต้องนัดเลยขากูก่อน on that's the conversation กู on top of the game มันยืนบน PlayStation Main king remain the same เวลาผ่านเกม changing กูยัง spit that flame credit for that name ยังผลักดันในเกม yeah you know the name.
Hey, say my.